สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ทุกชะตาราศีเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ประจำเดือน กันยายนปี 2563 นะคะ ดวงชะตาของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะ สามารถที่จะค้นหาคำตอบได้ด้วยตัวคุณเองนะคะสำหรับในเดือนกันยายนนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีดาวโคจรนะคะ อยู่หลายดวงแล้วก็มีดาวใหญ่โคจรยกย้ายด้วยนะคะ ฉะนั้นจะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นไปเกี่ยวกับของดวงชะตาทั้ง 12 ราศีอย่างแน่นอนเลยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันนะคะสำหรับดาวพระอาทิตย์นะคะยศศักดิ์อัครฐานในไทยพระอาทิตย์นะคะ โคจรเข้าสู่ราศีสิงห์มาตั้งแต่ในช่วงวันที่ 17 สิงหาคมนะคะ อยู่ไปจนถึง 17 กันยายนนะคะ ที่ราศีสิงห์นะคะ และจะโคจรยกย้ายนะคะ ตั้งแต่ 17 กันยายนเข้าสู่ราศีดาว
เป็นดาวนะคะ
พระพุธ ดาวพระพุธเนี่ยจะโคจรยกย้ายนะคะ มาตั้งแต่ 17 สิงหาคมกันนะคะ อยู่ที่ราศีสิงห์และโคจรเข้าสู่ราศีกันในตำแหน่งเกษตราธิบดีคือความหนักแน่นมั่นคงหรือถาวรนะคะ แล้วก็มีตำแหน่งมหาอุดแปลมากมายและสูงส่งด้วย ฉะนั้นดาวพระพุธโคจรมาในครั้งนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อการพูดการเจรจาการค้าการขายเอกสารสัญญานิติกรรมต่างๆ หรือว่าการติดต่อหรือว่าเรื่องของโซเชียลจะมีเกณฑ์เป็นไปอย่างไรนะคะที่จะค้นหาคำตอบได้นะคะ
สามารถ
แล้วก็ถัดมาเป็นดาวพระศุกร์ พระศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าโภคสมบัติให้ทายสุขหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากิเลสกำหนัดให้ทายสุข ดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรยกย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ ในเรือนของธาตุน้ำมีตำแหน่งเป็นราชาโชคนะคะ แปลว่าราชาโชคโฉลกเฉลาผลและบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง ฉะนั้นจึงมีเกณฑ์เขาเรียกโชคลาภแบบไม่คาดคิดหรือโชคลาภแบบไม่คาดฝัน ในดาวพระศุกร์เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เกี่ยวเรื่องของการเงินของสวยงามนะคะ หรือของกินของใช้ ฉะนั้นจึงมีบทบาทในเรื่องของการที่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเป็นไปอย่างแน่นอนนะคะ ถัดมานะคะเป็นดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีจะโคจรนะคะเสิร์ชนะคะเสิร์ชคือให้คุณคือโคจรพักมาช่วงหนึ่งแล้วนะคะ ประมาณ 3-4-5 เดือนนะคะ ช่วงนี้จะโคจรเสิร์ชหลังจาก 20 กันยายนก็คือการให้คุณแก่ดวงชะตานะคะ เดี๋ยวต้องติดตามนะคะว่าแต่ดวงชะตาทุกราศีนะคะ จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น ถัดมาก็เป็นดาวพระเสาร์นะคะทายว่าโทษไทยโทษไทยทุกข์ให้ไทยเสา ดาวพระเสาร์จะโคจรเสิร์ชในช่วงวันที่ 17 กันยายน ปี 2563 นะ ส่งผลต่อดวงชะตาราศีอย่างไรนะคะ ค้นหาคำตอบได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ถัดมาก็เป็นเจ้าภาพใหญ่ก็คือดาวพระราหู มัวเมาให้ทายราหู ฉะนั้น ดาวพระราหูเนี่ยเกี่ยวกับเงากรรม เงาใช่ไหมเป็นเงา ทีนี้โคจรเข้ามานะคะเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะในตำแหน่งนิจฉะนั้นเจ้าภาพในครั้งนี้ก็คือราศีพฤษภราศีพฤษภเป็นเจ้าภาพนะคะของการเปลี่ยนแปลงนะคะอสุรินมาดแม้นกุมรักเมษพฤษภตามจับเลิศแล้วเลิศแล้วก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ส่งผลในทิศทางที่ดีนะคะเดี๋ยวสามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะสำหรับนะคะดวงชะตานะคะทั้ง12ราศีนะคะก็มี เรื่องราวนะคะไม่เหมือนกันนะคะแต่ทุกชะตาราศีสามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะ
ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม หรือผู้ที่ผูกดวงชะตาตามวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดหรือจังหวัดที่เกิดแล้วนะคะ ลัคนาสถิตที่ราศีพิจิก ในเดือนกันยายนนะคะ ปี 2563 นะคะ ร้อยเรียงร้อยดาวนะคะ ดาวโคจรยกย้ายต่างๆ นานาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสโคจรเสริฐ ดาวเสาร์โคจรเสริฐนะคะ ดาวศุกร์ก็โคจรยกย้ายอยู่ในมุมที่ดี ทั้งดาว พระอาทิตย์นะคะ แล้วก็ดาวพระพุธนะคะ อยู่ในมุมที่ดีหมดนะคะ ยกเว้นในเรื่องของดาวประจำตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ ในเรื่องของดาวประจำตัว ดาวประจำตัวของท่านนั้นก็คือดาวพระอังคารนะคะ โครงกลอนกล่าวเอาไว้ว่ากล้าแข็งขยันให้ทายอังคารนะคะ ดาวพระอังคารโคจรในเรือนของอรินะคะ ในทุรสถานภพ อริคืออะไร อริก็คืออุปสรรคปัญหาหนี้สินหรือการบุกเบิกเริ่มต้น ฉะนั้นในช่วงของเดือนกันยายนทั้งเดือนนะคะ จึงส่งผลในบางเรื่องบางประการที่ ชาวราศีพิจิกอาจจะต้องระมัดระวังตัวในเรื่องของอารมณ์ร้อน ระวังกาย ระวังใจนะคะ ระวังหัวร้อนนะคะ เหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันนะคะ ฉะนั้นต้องมีสตินะคะ เพราะบาง อย่างนะอาจจะไปเจอปัญหาแบบไม่คาดคิดนะคะ หรืออาจจะทำให้มีความเครียดวิตกกังวลต่างๆนานา แต่ด้วยความที่ว่าดาวอรินะคะ ก็คือดาวพระอังคารเป็นเกษตราธิบดีนะคะ เกษตรคือสกะสกังนะคะ ของตัวของตน ฉะนั้นอุปสรรคหรือปัญหานะคะ ที่เข้ามาเราอาจจะแก้ไขได้ด้วยปัญญา ฉะนั้นจะต้องมีสตินะคะ อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้ความวู่วามนะคะ จะได้ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ หรือมีคนคอยช่วยสนับสนุนให้ผ่านสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างไปได้เป็นอย่างดีด้วยวิริยะบารมีอุตสาหะ ความมุ่งมั่น ความเป็นคนดีและความตั้งใจนะคะ ถัดมานะคะ เรามาดูกันนะคะ ในเรื่องของดาวพระศุกร์นะคะ โครงกรกล่าวไว้ว่าโภคสมบัติให้ทายสุขนะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยคือเป็นดาวเขาเรียกว่าตัวแทนแห่งความรักหรือคู่ครองคู่กรณีหรือพันธมิตรนะคะ จะโคจรยกย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีกรกฎในช่วงของวันที่ 2 กันยายนถึง 29 กันยายนในตำแหน่งราชาโชค โชคของพระราชานะคะ ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองนะคะ ทีนี้ดาวศุกร์โคจรในเรือนของสุภะแสดงถึงสุภะเนี่ยคือเกี่ยวกับความสุขความสำเร็จการครองชีวิตวิถีชีวิตต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศผู้ใหญ่ระดับสูงนะคะ ฉะนั้นจึงมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าได้เดินทางร่วมกันนะคะ มีความสุขร่วมกัน แล้วก็มีความสุขหรือมีความปรารถนาดี ส่งผลดีในเรื่องของจะได้คนรักนะคะ เข้ามาเมตตานะคะ คู่ครองอาจจะมีชื่อเสียงเกียรติยศ หรือได้รับโล่นะคะ หรือมีโอกาสได้เดินทางต่างถิ่นต่างแดนด้วยกันนะคะ ในช่วงของจังหวะนี้ ความรักนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี สำหรับใครที่เคยมีปัญหาความรักมา ในจังหวะตั้งแต่ 2 กันยายนไปแล้วนะคะ ความรักของท่านจะเกิดการเอื้ออาทรช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เกิดในมุมรักที่ดีนะคะ ถัดมานะคะ ดาวพระอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายพระอาทิตย์นะคะ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในช่วงของวันที่ 17 สิงหาคมถึง 17 กันยายนนะคะ มาตรฐานก็คือเกษตราธิบดี ก็คือความหนักแน่นมั่นคงและถาวรนะคะ ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนกัมมะ กัมมะเนี่ยคือการงานหน้าที่ความรับผิดชอบ จึงทำให้เขาเรียกว่าช่วงนี้มีเกณฑ์โดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานจะมีงานเข้ามามากมาย มีความมั่นคงเกิดขึ้น สำหรับคนที่ทำงานธุรกิจค้าขายจะมีเกณฑ์โดดเด่น งานจะขายดิบขายดีขายเป็นเทน้ำเทท่า จะมีออเดอร์เข้ามามากมาย เป็นช่วงที่งานดีงานเด่นงานปังสุดๆไปเลยนะคะ ถัดมานะคะ ดาวพระพุธนะคะ โครงกรกล่าวเอาไว้ว่าเจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธ ดาวพระพุธนะคะจะโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกันในวันที่ 29 สิงหาคมถึง 19 กันยายนปี 2563 นะคะ ในตำแหน่งคือควบ2ตำแหน่งเลยก็คือเกษตราธิบดีคือความหนักแน่นมั่นคงและถาวร และอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือมหาอุดแปลว่ามากมายและสูงส่งนะคะ จึงทำให้ท่านนั้น จะมีเกณฑ์เขาเรียกว่าโชคลาภโชคดี การติดต่อการพูดการค้าการเจรจาการค้าขายทางพาณิชย์ จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จหรือในเรื่องของการติดต่อนะคะ หรือการประสานงานในเรื่องของการทำนิติกรรมสัญญาต่างๆนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการติดต่อ ในเรื่องของการค้าการขาย ในเรื่องของลาภผลประโยชน์นะคะ ก็นำพานะคะ แปลว่าจังหวะในช่วงนี้เป็นเกณฑ์ที่ว่าพูดดีจะมีโชค พูดดีจะได้ลาภ พูดดีแล้วเป็นสีแก่ดวงชะตาราศีด้วยนะคะ ถัดมานะคะเป็นดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวพฤหัสบดีจะโคจรยกเข้าสู่ราศีธนูนะคะ ช่วงของวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2563 นะคะ และจะโคจรเสริฐในช่วงของวันที่ 20 กันยายน ปี 2563 ในเรือนของกระดุมพระ กระดุมพระก็คือการเงินหรือรายได้ ในมาตรฐานเกษตราธิบดี แปลว่าโคจรเข้ามาในเขาเรียกว่า 12 ปีจะมา 1 ครั้ง ฉะนั้นความมั่นคงในเรื่องของการเงินนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่เขาเรียกว่าเป็นบวกทิศทางที่ดีมาก เพราะดาวพฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่ามาจากเจ้าเรือนปุตตะ และเจ้าเรือนของกระดุมพระคือการเงินนะคะ ด้วยความที่ว่ามาตรฐานดาวพฤหัสบดีนะคะ เป็นดาวตัวแทนเขาเรียกว่าดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะคะ ดาวบุญกุศลดาวแห่งคุณงามความดีนะคะ จึงทำให้ท่านมีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา เก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำ หมดหนี้หมดสิน จึงทำให้ท่านมีเขาเรียกว่าความโดดเด่นในด้านการเงินเป็นอย่างมาก ยิ่งดวงชะตาผู้ใดนะคะ มีดาวพฤหัสบดีซึ่งโดดเด่นอยู่แล้ว ก็นำพามาซึ่งเขาเรียกว่าการเงินการทอง มีเกณฑ์ที่จะมั่งคั่ง ร่ำรวยนะคะ อย่างเขาเรียกเหลือคณานะคะ ในจังหวะช่วงนี้จะเห็นได้ว่า จะมีเกณฑ์ปลดหนี้ปลดสินนะคะ ได้อย่างดี นะคะ ถัดมานะคะก็เป็นดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์โคจรยกเข้าสู่ราศีธนูในวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2563 และโคจรเสริฐเดินหน้าคือให้คุณแก่ดวงชะตาในช่วงของวันที่ 16 กันยายน ปี 2563 ดาวพระเสาร์เป็นดาวตัวแทนแห่งเขาเรียกว่า ความอดทนอดกลั้น ความหนักความเหน็ดนะคะ หรือความเหนื่อย ฉะนั้นเมื่อโคจรเข้ามานะคะ การที่จะได้อะไรจากพระเสาร์นั้นจะต้องรอคอย แต่ช่วงวันที่ 16 กันยายนเมื่อโคจรเสริฐเดินหน้านั้นนะคะ ดาวพระเสาร์มาจากเรือนของสัจจะ สัจจะคือเพื่อนฝูงสังคมการติดต่อสื่อสารพี่น้องท้องเดียวกัน โคจรในเรือนของการเงินส่งผลในเรื่องของเขาเรียกว่า ปัญหาอุปสรรคหรือการวิตกกังวลนะคะ หรือเกี่ยวกับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ เสารา1 2ซ้าย3ยิ่งแท้เอ่ยนะคะ จึงอาจจะมีความทุกข์ยากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองความเหนื่อยยากของภาระการเงิน แต่เมื่อดาวพระเสาร์โคจรเสริฐเดินหน้านั้นจึงทำให้ท่านเขาเรียกว่าจะมีเกณฑ์การหมุนเวียนนะคะที่ดีขึ้นมีช่องทางการเงิน หาเงินที่ดีขึ้นหลักทรัพย์ก็จะดีขึ้นมีเกณฑ์ที่โดดเด่นเป็นจังหวะด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็คือดาวพระราหูนะคะ ดาวพระราหูจะโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในตำแหน่งมาตรฐานนิจ วันที่ 10 กันยายน ปี 2563 นะคะ แต่ชาวราศีพิจิกเป็นราศีเขาเรียกว่าเกิดภพมรณะของดวงโลกนะคะ จึงได้มาตรฐานที่ไม่เหมือนใคร เขาเรียกว่าดาวพระราหูโคจรมานะคะ ได้มาตรฐานกีตะอุดมเกณฑ์ แปลว่าอะไร กีตะคืออสุรินทั้งภูมินสหพันธ์ ปัตตนิสุภะนั้น อันวินาศอุดมเกณฑ์ คือ ดาวพระราหูนะคะ อยู่ในภพที่ 7 นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ เกณฑ์แห่งความสุขความสำเร็จ ฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าจะมีเกณฑ์ความโชคดีเกิดขึ้น ไม่เหมือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ช่วงที่ผ่านมาคือช่วงประมาณ 22 กุมภาพันธ์ ปี 2562 ถึง 10 กันยายน ปี 2563 นะคะ จะพยากรณ์เพื่อที่จะทุกคนจะได้เห็นภาพว่าที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ดาวพระราหูโคจรเป็นมรณะ ฉะนั้นท่านจึงเกิดปัญหาเขาเรียกว่าความวุ่นวายเกี่ยวเรื่องของการซ่อมบ้าน การซ่อมรถ ปลวกกินบ้าน น้ำรั่ว ประปาพัง พัดลมพัง ไฟช็อต อุปกรณ์เครื่องใช้มีปัญหา หรือไฟรั่ว หรือไมโครเวฟมีปัญหา หรือไมโครเวฟพัง อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นปัญหาที่จุกจิก หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์ย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ หรือมีปัญหากับพี่น้อง ญาติพี่น้องนะคะ ทีเนี้ย ที่ผ่านมาก็คือส่งผล ปัญหาเรื่องดังกล่าวไป หลังจากวันที่ 10 กันยายน ปี 2563 ดาวพระราหูโคจรได้กีตะอุดมเกณฑ์ จึงส่งผลให้เจ้าชะตาจะมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ หลักทรัพย์ใหม่ รถใหม่ที่ดินนะคะ สำหรับคนโสดอาจจะมีเกณฑ์ได้คู่ต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดน อาจจะได้คู่ที่เขาเรียกว่าร่ำรวย แต่อาจจะเป็นคนที่มีตำหนิ ลักษณะอาจจะเป็นคนศีรษะเถิกหรือหน้าผากกว้าง เป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว อาจจะได้คนมีตำหนินะคะ แต่จะเป็นคนที่มีฐานะ มีการเงิน ชาวราศีพิจิกจะได้รับคนอุปถัมภ์นะคะ เป็นเกณฑ์พิเศษนะคะ สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ แต่ดวงชะตาบางคนถ้ามีดาวที่เขาเรียกว่าส่งผลในมุมที่ไม่ค่อยดีนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักรักร้าว การแตกหักหรือการแตกแยกกันเลิกรานะคะ ก็อยู่ที่พื้นฐานดวงชะตาดวงใครดวงมันนะคะ
สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจจะตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวสามารถที่จะทักมาได้ที่ inbox นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะ ที่แนบมานี้นะคะสำหรับการตรวจดวงชะตานะคะ แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ สิ่งสำคัญที่คุณอาจจะต้องมีนะคะ 1 ก็คือวันเดือนปีเกิดนะคะ 2 เวลาที่เกิดนะคะ 3 จังหวัดที่เกิดนะคะ หรือโรงพยาบาลที่เกิดหรือประเทศที่เราเกิดนะคะ เพื่อ ที่จะใช้ในการคำนวณหาลัคนาสถิตราศีเกิดที่แท้จริงนะคะ เพื่อที่จะนำมาเป็นนะคะ เรื่องราวในการอ่านว่าคุณจะมีเรื่องราวในเรื่องของการเงินการงานหรือความรักเป็นอย่างไรนะคะ สนใจนะคะก็สามารถที่จะทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ